ไปไป
ไม่เห็นนี่
เออ เลี้ยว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 
ขัดขืนหน่อยดิขัดขืนหน่อยดิไอ้เหี้ย
เออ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 
เฮ้ยอ๋อพี่
เออทำทรงมองไปก่อนทำทรงมอง เออเออมองมันมองไอเติ้ลมองไอเติ้ลเออเออเออ เฮ้ยมาแล้ว
มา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  มาดิมาหากูดิ
ไม่
อยู่ไหนวะตอนนี้เพื่อนเราเป็นวัดต่อตัวกับเพื่อนว่างเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอว่าง
เออเนี่ยมึงมานะเดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวกูส่ง จี พี เอส ให้มึงอย่าลืมเอาอาวุธมานะเพื่อน อาวุธนะอาวุธนะ
โอเคเพื่อน
โอเคโอเค
เออ
จากสปาร์ต้าทองนะเพื่อน
โอเค
โอเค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 ไปเจอกันไปเจอกัน ได้เพื่อน โอเคครับโอเคครับเจอกันครับ
วางเสร็จแล้วเนี่ยออกไปดูนิดนึงเนี่ยออกไปดูต่อเออ เออปึ๊บปึ๊บเออเชี่ยเอ้ยเอ้ย
เข้าไอ้ใหม่บอกด้วย
เอา
โทรศัพท์เข้า
โทรศัพท์เข้าแล้วเอาเลย เฮ้ย
โทรศัพท์เข้ามันไม่เข้าไม่มีใครโทร
เออช่างมันเถอะ
รับไปรับไป
ฮัลโหลเพื่อน ฮะจริงเหรอ ได้เพื่อนเดี๋ยวจะรีบไปเลย
ปุ๊บเดินออกไปดิ
ไม่มันแค่มือเฉย
หยิบดาบ
เอา
หยิบดาบเฉย
เอา
ๆเลย
ไม่ต้องแทน
เอายัง
เออหยิบหยิบออกไปเลย
แทนตัวเลย ขึ้นบอลเลย
เอา เออ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าเลยเข้าเลย
ครบเลย เออ เออเออเออไปต่อดิ
ถอยถอยเมา
เออถอยมาเฮ้ยกำลังนึกได้เอ้าเออถอยมาถอยมา ใส่ใส่
เกือบขาดแล้ว
เออไปต่อไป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  เออเลี้ยวเข้าเลยเลี้ยวเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย เออ จบ เอา หายแล้วไอ้นัทเพื่อนดิ
ไอ้นัทเพื่อน
เออ
ก้มหน่อยก้มหน่อย
เฮ้ยเพื่อน
แต่ไหลไอ้เนี่ย
เฮ้ยอุปกรณ์ครบปะเนี่ยครบเพื่อนครบทุกอย่างไปไปกันไปไปเร็ว
เออไอเบสไอเบสยกไอเบสยก
เขินหน่อย
เออเออไอไอเติ้ลขัดขืนไอเติ้ล
พอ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 ตัดเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าห้องไปเลยเข้าห้องไปเลย
ไปคล้องไปเลย
โอเค
เอาเลย
มองอ่ะไอ้สองคนนั่นนี่กันนี่
เออเอา เดินเข้ามาเลย
มีมีเนี่ย
เอ้ยเอ้า ไอเนี่ยมึงทำทรงห้ามมันหน่อยทำทรงห้าม
เกาหัวหน่อยเกาหัวหน่อยเกาหัว
เฮ้ย
เกาหัวดิ
ไอเนี่ยยงหัวเออโอ้ย อันนั้นลงไปนั่งเล่นกับมันเลยเอ้ย
สองนิ้วอ่ะอย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ย
นัดนั่งเลยนัดนั่ง
เอ้ย เออเออ เออ เข้าไป ปองไปไหนเนี่ยเปลี่ยนกูนะเข้าไปเลยเออเข้าไปเข้าไปเออเออ
หนังนี่นะไอ้แป๊บเลย
เออเออ เออเออ เออไปยืนหลังไปยืนหลังเออ เออ เออเออมา ทอด เออไป เออเดินมา เฮ้ย
ขอบขอบได้เพราะเราเอาแค่นี้ไงครึ่ง
เอา
เอาพัด
เอา
เอ็นหลังหน่อยเอ็นหลังหน่อยลมพัดลมพัดเนี่ยพุ่งหน้าหน่อยเนี่ย
เออเออไอเนี่ยไอเนี่ยพุ่งหน้าหน่อยเออ เออเออเออ
ไอ้แน็กล็อกคอยเนี่ยหน่อยแน็กล็อกคอยเนี่ยหน่อย
เออเออเออ เอออย่าอย่าหลุดอย่าหลุดเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
เออ
ซับเข้าใส่หน่อย
เออเออเออ กำกำคอแล้วสับเขาดีเออเออเออกำคอแล้วสับเออ เออ
ไอ้หลังหน่อยไอ้หลังหน่อยไอ้หลังหน่อยลมพัดลมพัด ไอ้เนี่ยจะล้มไอ้เนี่ยจะล้ม
กูอัดอยู่กูอัดอยู่ ใช่ไหมเฮีย เอา อันเนี้ยเหยียบเข้าไปกลาง เออ ต่อยเลยไม่ไม่ต้องฟังกูเออ
เนี่ยตองไหนเนี่ย เอาไหนเอาไหนเนี่ย เออเออกระโดดหน่อยมันอยู่บนเรือกระโดดหน่อยโยกหน่อยดิเอออย่าแข็งอย่าแข็ง
ไอเนี่ยเข้ากลางเข้ากลาง เออเออดันดันไอแน็กถอยนิดนึงแน็ก เออเออ
ไอ้แน็กม้วนตัวหน่อยแน็กม้วนตัวหน่อยเออกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยขึ้นขึ้นมาขึ้นมากระโดดกระโดด
ต่อยไปเลยต่อยไปนานๆเดี๋ยวเราเล่นคลิปเอา
กระโดดไหนเนี่ยกระโดดไหนดิอย่าแข็งอย่าแข็ง
เฮ้ยไอเนี่ยโดดตบมันโดดตบมันลงดิ เออ
โยกตัวหน่อยโยกตัวหน่อยโยกตัวหน่อย
เออ
ตัวหน่อยโยกตัวหน่อยโยกโยกโยกหน่อยเรือ
แล้วมันก็บินหนีไปเลยบินหนีไปเลย เออ
ปืนอ่ะ
แล้วจะให้คนไป
ขอโทษค่ะ คุณมียอดเงินคงเหลือไม่เพียงพอสำหรับใช้บริการ กรุณาเติมเงิน
อยู่ไหนวะ ตอนนี้เพื่อนเราโดนล็อกตัวเพื่อน ว่างเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ เนี่ย มึงมานะเดี๋ยวกูส่ง เดี๋ยวกูส่ง จี พี เอส ให้ มึงอย่าลืมเอาอาวุธมานะเพื่อน อาวุธนะ อาวุธนะ โอเค โอเค
เออ
จากสปาร์ต้าทองนะเพื่อน โอเค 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 โอเคไว้เจอกันไว้เจอกัน ได้เพื่อน โอเค
ฮัลโหลเพื่อน ฮะจริงเหรอ ได้เพื่อนเดี๋ยวจะรีบไปเลย
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยอุปกรณ์ครบปะเนี่ย ครบเพื่อนครบหรือยังไปไปกัน ไปไปเร็วไป
สตาร์เบอร์สตีต่อ ว้าต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้คิริโตะคุงเร็วกว่า ต้องเร็วกว่านี้โอ้ สตาร์เบอร์สตีต่อ ต่อ ต่อต่อ สตาร์เบอร์สตีต่อ